ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์ชาติต้องการคนเสียสละ
ทางเศรษฐกิจ
ก็ตกต่ำและเกิดภัยสงครามจนย่ำแย่กันทั่วโลก
แต่ลุงตู่ก็มาพวกเราเป็นกลางอยู่กันอย่างสบายเจ้า
แถมยังสร้างความเจริญรุ่งเรืองไปทั่วทุกภูมิภาค
จนนำพาประเทศไทย
เชิดหน้าชูตาไปสู่ประชาคมโลก
พวกเราชาวบุญนิยมขอสนับสนุนลุงตู่ผู้ที่ได้ทำแล้วทำอยู่และทำต่อกาบัตรเขียวเบอร์22กาบัตรเขียวเบอร์22กาบัตรเขียวเบอร์22
22 22 22กาเบอร์ลุงตู่22 22 22กาเบอร์ลุงตู่22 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 22 22กาเบอร์ลุงตู่22 22 22กาเบอร์ลุงตู่22 22 22กาเบอร์ลุงตู่
22 22 22กาเบอร์ลุงตู่22 22 22กาเบอร์ลุงตู่
22 22กาเบอร์ลุงตู่22 22 22กาเบอร์ลุงตู่
ลุงตู่สู้สู้
ลุงตู่สู้สู้
ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้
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 ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้